คือสูตรลับที่ทำให้คุณสามารถซื้อ iPhone ใหม่ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว ซื้อทุกอย่างใน 7-Eleven Lotus หรือแม้กระทั่ง iStudio ก็ยังฟรี ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีนี้แน่นอน วิธีคือแบบนี้ครับ ให้คุณเอาคะแนนจากที่ต่างๆ ที่คุณไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ว่าจะเป็น Point บัตรเครดิต KBank SCB UOB รวมถึง Point All Member Lotus Coin Makro Point โอนไปรวมไว้ในแอปเดียว และเอา point เนี้ยไปใช้แทนเงินสดในแอปนี้ครับ ซึ่งแอปนี้สามารถช้อปปิ้งได้แทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมือถือทีวีตู้เย็น อย่างผมรวม point มาได้ผมก็เอาไปสั่ง MacBook มาใช้ทำงาน แล้วส่งฟรีด้วยนะ point ที่เหลือผมก็เอาไปใช้สั่งกาแฟซาลาเปา เอามาใช้แก้หิว ทั้งหมดนี่จ่ายตังค์0 บาท เจ๋งไหมครับ ถ้าใครอยากทำแบบนี้นะครับ แอปนี้ชื่อว่า Amaze ครับ เป็นแอปเดียวในไทยที่ผูกกับแบรนด์ใหญ่และก็ธนาคารทั่วไทยอย่างแท้จริง ไม่มิจฉาชีพแน่นอน และอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเอง point ไม่เยอะนะครับ อยากให้ลองเช็คดูก่อนแล้วคุณจะตกใจครับ ที่สำคัญตอนนี้ในแอปมีแจกคูปองส่วนลดและสิทธิพิเศษรวมมากกว่า 10,000 บาทด้วย คุณจะใช้ point จ่ายทั้งหมดเลยหรือว่าจะใช้เป็นส่วนลดก็ได้ชำระด้วย True Money เงินสดหรือว่าบัตรเครดิตก็ได้ ไปลองใช้ดูนะครับ